Getting Over It คือเกมหัวร้อนในตำนานที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็น โดยเกมนี้นะครับจะให้คุณรับบทเป็นไอ้หนุ่มหัวโล้นที่ติดอยู่ในโอ่งและคุณเนี่ยก็ต้องใช้ค้อนในการปีนขึ้นไปบนจุดสูงสุดนะฮะ และการควบคุมเนี่ยมันก็ช่างง่ายแสนง่ายนะฮะ โดยการใช้เมาส์กวาดซ้ายกวาดขวาแค่นี้เองครับ แต่ที่เกมนี้มันยากเนี่ยก็เพราะว่าระบบฟิสิกส์ของเกมนี้เนี่ยแม่งน่าปวดหัวชิบหายซึ่งถ้าคุณทำพลาดเนี่ยคุณก็อาจจะมีโอกาสตกไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ โอ้โหและแน่นอนฮะวันนี้ผมจะมาเอาชนะไอ้เกมนี้ฮะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของผมและอยากดูคอนเทนต์แบบนี้ไปอีกนานๆเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่อง Kensh1n_Sama ได้แล้วนะฮะโดยสมาชิกนะครับก็จะมีน้องไข่อยู่หน้าชื่อนะฮะและถ้ายิ่งอยู่นานๆเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นน้องไก่ฟ้าเรืองแสงด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support กันอย่างเสมอมานะฮะยังไงก็ enjoy กับวิดีโอนะครับ <laughs> ตามคำเรียกร้องครับทุกคนมาและหนุ่มในโอ่งหนุ่มในไหโอเคฮะก่อนอื่นเลยเกมนี้ใช้เมาส์ในการ control นะฮะ ยังไงนะอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะอึ๊บ โอเคขอผมทำความเข้าใจกันนะฮะแล้วถ้าเราเอาค้อนไปแตะพื้นแล้วดันมันจะกระโดดใช่ไหมฮึบโอ้โห เฮ้ยไม่ยากไม่ยากเว้ยกูว่า ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ แล้วมันจะแกว่งไปยังไงอะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวมึงจะกลับไปที่เดิมทำไมเล่า ตีไป โอ้โหเป็นไงอย่างไวฮะอัน
All right.
นี้
Thanks for coming with me on this trip.
โอ้โห ปึ๊บ โอเคแล้วตรงนี้เหรอ ตรงนี้เราเอาไม้ไม่ถึงมาขยับนิดนึงไหมขยับนิดนึงขยับนิดนึงลูก นั่นแหละ ค่อยๆไปค่อยๆไปลูก ขึ้นไปแล้วยังฮึบโอ้โห โคตรไวโคตรเซียนโคตรอันตรายฮะ เหมือนเราต้องกระโดดฮะนี่กระโดดขึ้นไปเหรอ กระโดดขึ้นโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮึบ ฮึบโอ้ย
Oh, you just lost a lot of progress.
โอ้โห
That's a deep frustration, like real tension.
บ่นเหี้ย อะไรเนี่ยฮึบอึ๊บโอเค ที่เดิมเลย อุ๊บวุบ โอ้โห
Sorry about that.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะทุกคน เราจะไม่ติดอยู่ตรงนี้นานหรอกผมว่า
ฮึบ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 ไอ้เหี้ยอะไรล่ะฮะ
เนี่ยมัน พุ่งตัวกลับอีก
This thing that we call failure is not the falling down,
แล้วอ่ะ เอ
but the staying down.
้ยเราสามารถลันช์แบบพุ่งตัวขึ้นข้างบนได้ไหมแล้วก็เอาค้อนเนี่ยไปแตะอี หลังคาตรงนั้นน่ะอันนั้นตรงนั้นน่ะเห็นไหมตรงนั้นตรงนั้นน่ะฮึบฮึบโหย กูทำได้ยังไงวะนะ เราจะไม่พลาดนะเรามาถึงตรงนี้แล้วเอาค้อนเกี่ยวไว้อึ๊บ แล้วก็อึ๊บ อึ๊บ
In a certain way, sexy hiking is the
โอ เค ตรงนี้นะฮะคือค้อนไม่ถึงแปลว่าเราต้องกระโดดพุ่งตัวขึ้นไปแล้วก็ค้อนเกี่ยวไอหินนู่นโอเค motion มันจะเป็น พุ่งเกี่ยวขึ้นโอเคมา พุ่งเกี่ยวขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead
พอ ก่อนพอก่อน อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมป่ะคือพุ่งตัวไปข้างบนแล้วก็เอาไอ้ค้อนเนี่ยเกี่ยวไอ้ก้อนหินอันนี้โอเคมาเราทำแล้วรอบหนึ่งครับรอบนี้ต้องทำได้พุ่งตัวค้อนเกี่ยวนะปะ ไอ้เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่อุ๊บ อุ๊บ โอเคพุ่งตัว ไม่ใช่ทางนี้ไม่ได้พุ่งทางนี้ไอ้เหี้ยอุ๊บ อุ๊บ โอ้ยเฮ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 ้ยมันทำได้ไงวะไม่รู้แต่กูมาแล้วกูมาแล้วโอ้โห เราผ่านแบบฟุกๆฮะแต่มันก็คือการผ่านโอ้ยหรือว่าเอาค้อนเกี่ยวได้วะตรงเนี้ยเกี่ยวขึ้นไป เกี่ยวขึ้นไป นั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวนั่นแหละนั่นแหละจอดลูก landing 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 complete เหมือนจะต้องพุ่งตัวไปแล้วไปเกี่ยวไอหินก้อนนั้นมาพร้อมฮะ เอ้ยเดี๋ยวมันไหลได้ยังไงวะนะพุ่งไปแล้วเกี่ยวหิน ก้อนนั้นเอา
The obstacles in sexy hiking are unyielding.
หูยแล้วก็เหมือนเราจะต้องเอา อะไรต่อวะเนี่ยงงแล้ววะ อ๋อเอาค้อนเกี่ยวอีโคมไฟแน่ๆเลยกูว่า เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะตรงเนี้ยหรือว่าเราต้องไปเหยียบหินก้อนนี้แล้วพุ่งตัวจากหินก้อนนี้ขึ้นไปใช่แล้วกูว่าชัวร์ฮึบปุ๊บปุ๊บนั่นแหละฮึบปุ๊บจะเอ้ยใกล้เคียงฮะใกล้เคียงที่ปัญหาของตัวนี้คือมันแคบมากเลยเว้ยคือเราไม่สามารถจะเหวี่ยงค้อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ไง มาดิฮึบ เหวี่ยงตัวขึ้นไปแล้วก็เอาค้อนไปแตะอีโคมไฟอันนี้อีกอันนึงเหรออย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๊บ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 เอ้ย โอ้ย ขึ้นไปสิไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงกับมึงดีตรงนี้เฮ้ย โอเคเพราะโอ้ย จอดก่อนนะจอดก่อนจอดไว้ก่อนปุ๊บโอเคมันไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยเราต้องทำยังไงวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 กูทำได้ยังไงวะ เหมือนจะต้องไปเกาะหินขวามือใช่ไหมฮึบ เอ้ย
For years now, people have been predicting that games would soon be made.
มา แล้วกูมาแล้ววู้ ฮู้ ฮึบมาแล้วฮะตรงนี้ ขึ้นไป ขึ้นไป ตรงนี้เหมือนจะต้องแกว่งแกว่งตัวขึ้นไปนะฮะดูจะไม่ยากมาก แกว่งแกว่งตัวขึ้นไป ฮึบ ฮึบ โอ้โหไอ้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ปุ๊บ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 ไอชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงมาตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ยมันจะต้องทำยังไงวะถึงจะดันตัวขึ้นไปข้างบนได้ดันเมาส์ลงแบบ90องศาป่ะ แบบกระแทกลงมาข้างล่างอ่ะแบบปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ฮึบอย่างนี้ ใช่ไหมใช่ไหมฮึบอย่างนี้ แล้วก็ดันมา90องศาลงมาข้างล่างฮึบอย่างนี้ เฮ้ยไม่ครับเราเพิ่งเริ่มเองอย่าเพิ่งถอดใจน้องมันเพิ่งเริ่ม มันเพิ่งเอ้ยมันเพิ่ง
Over time, we've poured more and more
เริ่มเองไอ้สัตว์ เฮ้ยจะถึงอยู่ แล้วขอตั้งองศาก่อนนะฮึบโอ้โหมันพุ่งออกมาข้างนอกทำอาหารทำอาหารทำอาหารอะไรเนี่ย
vast digital.
โอ้โหเป็นไงล่ะมึงเจอพลังแห่งการเมมเดี๋ยวนะฮะเราต้องเอาค้อนไปเกี่ยวนี่นะฮะไปยังไงวะตรงเนี้ยมันติดหัวเหมือนเราต้องเกี่ยวไปครับเกี่ยวไป อุ๊บ อุ๊บ ฮึบ
Maybe this is what digital culture is.
อึ๊บ
A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain.
อึ๊บ อย่าบ่นเยอะไอ้กู ถึงแล้ว มาแล้วครับมาแล้วฮะผมมาแล้วฮะเฮ้ยผมว่าเรามาไวเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปเราคงต้องพุ่งตัวไปเกาะอีห้องนั้นใช่ไหมฮึบ
There's 3D models of breakfast.
โอ้โหเป็นไงมือเป็นไงล่ะมึงโอ้โหกูว่ากูมาได้เว้ย
Everything.
อันนี้ต้องเกี่ยว ไอ้พวกนี้ขึ้นไปเหรอ เกี่ยวไอ้พวกนี้ขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บฮึบชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยจะเกาะไว้เกาะไว้จะไปขโมยโอ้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 ยค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนขอกู landing ก่อนนะ landing complete แล้วก็เกาะไอ้นี่ไปเหรอเกาะไอ้หนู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 เกาะไอ้หนูขึ้นไปเหรอไอ้หนูพี่ขอเกาะไอ้น้อง ไม่อ๋อทางนี้ทางนี้โอเคโอเค
In this context, it's tempting to make friendly.
อึ๊บ เดี๋ยวมันต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม มันไม่ได้เกาะไอ้พวกนี้ขึ้นไปนะผมเดาว่าต้องลงไปข้างล่างฮะไอ้เหี้ยกูไม่กล้าลง <laughs> กูไม่กล้าลงอ่ะเดี๋ยวเราลองเกาะไอ้รูนี่ก่อนนะไอ้รูขวามือเนี่ยก่อนนะโอเคไหม ฮึบ จะ นั่นไงไอ้เอ้ย เอ้ย โหตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อมันเป็นการหล่นเนาะเฮ้ยขอบใจมากน้องอึ๊บ อึ๊บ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 ชิป
The pain I feel now is the happiness I had before.
โอ้โห โอ้ยพ่อมึงตายโอเคฮะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ
The next day.
พุ่งต้องไปเกี่ยวกอง นั่นแหละแล้วเบรกก่อนลูก มา อันนี้เหมือนเราต้องลงไปตรงนี้นะฮะตรงนี้แล้วมันจะมีพื้นให้เราเหยียบอยู่แต่ว่าต้องเอาค้อนเกี่ยวไว้อ้าวไอสัตว์กูกำลังอธิบายแผนการอันชาญฉลาดของกูเมื่อกี้แกว่งค้อนเยอะไปหน่อยล่วงมาเลยพุ่งตัวเกี่ยวกองไป ปึ๊บ โอเคแล้วเอามือเกี่ยวดิ นั่นแหละนั่นแหละ โอเคเราขึ้นมาลูกขึ้นมา โอ้โห เอาละมือกูมาแล้วอันนี้แหละฮะอันนี้เหมือนเราจะต้องเอาค้อนไปเกี่ยวอีขั้นบันไดใช่ไหมแต่ว่ามันเอื้อมได้แค่นี้ว่ะแปลว่าเราต้อง โดดโอ้ แปลว่าเราต้องโดดไปนะฮะแล้วก็เอาค้อนเกี่ยวเป็น motion แบบนี้ ฮึบ ใช่ไหม ฮึบ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บมั่วแล้วมั่วแล้วไอ้เหี้ยมั่วแล้วเดี๋ยวเกี่ยวไว้ เกี่ยวดิเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ โอ้ยโอเคมากูกลับมาแล้ว landing ที่ริมขอบผาฮะแล้วก็พุ่งไปเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวไว้เออเกี่ยวไว้แล้วดึงไปเกี่ยวดึงเกี่ยวดึงเกี่ยวแล้วดึงเออโอ้โหมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโดดไปเกี่ยวอีกล้องวงจรปิดแน่ๆเลยกูว่าเพราะว่าตรงนี้มันไปต่อไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหมหัวติดเราขอ landing กันฮะ อ่ะ landing complete พุ่งตัวเกี่ยว CCTV ฮึบ แล้วมึงสามารถจะ landing บนกล้องวงจรปิดได้ไหมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอุ้ย โอเค landing complete ต่อฮะพุ่งตัวไปเกี่ยวอีโซฟามา ฮึบ อึบ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เฮ้
Now I know, most likely you're watching this on YouTube.
ย เหมือนจะต้องไปเกี่ยวอีโซฟาแดงนะฮะโซฟาแดงพุ่งตัวแล้วเกี่ยวโซฟาแดง ฮึบ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อฮะต่อ ไปเกาะตรงเตียงฮะเตียงเกาะตรงเตียงเกาะเตียงเฮ้ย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 มั่ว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  โอ้เกือบขอดันไปแล้วเกาะไปเกาะเออนั่นแหละแล้วก็ landing ฮะ landing โอเคกูกลับมาโซฟาแดงแล้วมาเราต้องเกาะไอ เกาะไม่ถึงว่ะต้องเด้งตัวขึ้นไปว่ะเด้งตัวขึ้นไปเกาะฮึบ อึบ อึบโอ้โหมาได้มาเราต้องพุ่งตัวไปเกาะอีกล่องนั่นแหละกล่องอะไรไม่รู้กล่องอะไรไม่รู้แต่ต้องเด้งจากโถส้วมนะฮะ เด้งจากโถส้วมไปเกาะอุ๊บ อุ๊บ
But on the off chance that you're playing this,
อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ โอ้
what I'm saying is, trash is
ยมันจะผ่านอยู่แล้ว เคเหมือนเดิมเด้งโถส้วมไปเกาะไอ้กล่องหานั่นเด้งโถส้วมเกาะกล่องแล้วก็โอ้โหโอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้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 เด้งโถส้วมเกาะกล่องเกาะไป โอเค โอเคโอเคมา เดี๋ยวนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะเราจะไม่กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกแล้วครับผมเกี่ยวไว้ลูกมีที่ landing ไหมมีที่ให้จอดไหมเนี่ย
Do not stand at my grave,
อะไรวะเนี่ ย
Nor fry.
นี่กูมาอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย
To live is to suffer.
เฮ้ย โอ้โห
To survive is to
เกี่ยวอันนี้ก่อนเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ค่อยๆลงค่อยๆลงมันมีหลุมค่อยๆลงนั่นแหละค่อยๆลง แล้วเราก็ต้องเด้งตัวขึ้นไปบนโซฟานี้นะฮะฮึบ โอเค ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นะอุ้ยมีส้มเลยครับทุกคน ส้มเหรอ มันเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ย กูระแวงไปหมดแล้ว <laughs> มันคือกับดักแน่ๆนี่เนี่ยมึง <laughs> เราต้องเกี่ยวหินขึ้นไปใช่ปะโหต้องเด้งตัวก่อนว่ะ เอานะ โหแม่งถ้ากูล่วงตรงนี้นะแม่งต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยแน่ๆเลยเฮ้ยเราจะไม่ล่วงครับอย่าไปคิดเยอะเราจะไม่ล่วงจะไม่ล่วง ฮึบ อึบ ขึ้นไปสิไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยว โอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้โห เกือบไปเริ่มใหม่หมดเลยครับ
A few minutes later.
โอ้โหเฮียเอ้
Sorrow is my own yard, where the new grass flames as it has,
ยโอ้ย
but not with the cold fire that closes round me.
โอ้แค่กูเริ่ม
William Carlos Williams.
ใหม่ก็เหนื่อยแล้วต้องมานั่งฟังมึงบ่นอีกไอ้เหี้ย
Much, much, much later.
โอ้ยอีสัตว์อย่านะอย่านะอย่านะโอ้โอเคโอเคขึ้นไปก่อนนั่นแหละโอ้โหไม่ได้แดกกูลักเด้งตัวไต่หินฮะนี้เด้งตัวเด้งแรงไปหน่อยไอ้สัตว์กูจะ master การปีนหินนี่ให้ได้เลยมาโดดแบบไม่แรงมาก โดดแบบไม่แรงมากทำยังไงวะ <laughs> โดดแบบไม่แรงมากเราต้องพุ่งไปแบบ45องศาทางนี้นะเฉียงทางนี้แล้วก็ปีนปีนปีนมา ฮุบ
Don't hate the player, hate the game.
พุ่งเหี้ย เอาเอาเอา เอาเอา
Patience is the foundation of eternal peace.
โอ้ โห
Make anger your enemy.
อุ้ยสุด
Calm comes to those who know only victory, past those who exceed their.
โอ้ยไอ้สัตว์
Tokugawa Ieyasu.
กูทำอะไรไปยอมแพ้ฮะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวยอมแพ้ไม่ได้ถึงแม้จะอยากยอมแพ้ขนาดไหนก็ตาม แม่งเงยกลับขึ้นไปใหม่ฮะมา
One eternity later.
โอ้ยกูกลับมาแล้วมันผ่านยังไงวะตรงเนี้ยกูอยากรู้จริงๆโดดขึ้นไปเกาะไว้นั่นแหละเกาะไว้ เกาะไว้ มัน โอ้ยกูไม่เข้าใจโอ้ย เข้าไปสิไอ้สัตว์มึงเข้าไปสิวะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห พักกูพักก่อนเลย ไม่ไหวแล้ว
2 hours later.
โอเคฮะมาตรงนี้แหละคือตรงที่เรายังไม่ผ่านเลยนะฮะเรายังงงกับตรงนี้อยู่แต่เราทำได้ครับไม่ต้องห่วง ฮึบ ปุ๊บ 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 โอ้ยไอ้สัตว์มันผ่านยังไงวะตรงเนี้ยกูไม่เข้าใจเลยว่ะโอ้โห เอ้ยจะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเหี้ย โอ้ย ผมว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นแบบ motion เดียวเลยเว้ยแบบขึ้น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 เลยมันจะไปหยุดพักไม่ได้แน่ๆเลยผมว่าโดดขึ้นไป แล้วก็ปีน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 โอ้โห โอ้ my god กูทำได้ไงวะโอ้ยอยากจะชนะแล้วเลยแม่งดีใจเหลือเกินโอเค เราต้องปีนเหมือนจะต้องปีนไอ้หัวเสือนะหัวเสือกระโดดเข้าไปปีนหัวเสือฮึบ แล้วก็ปีนนิ้วมือปีนนิ้วมือเหรอ ปีนนิ้วมือโอเค จอดก่อนจอดก่อนจอดจอดอึบ และนี่ก็ผลิตหรือเราต้องไปปีนเหมือนเราต้องไปเกี่ยวไอ้เนี่ยนะฮะอีแง่งนั่นนะเห็นอีแง่งนั่นไหม อึบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอสัตว์ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ no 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 เล็งก่อนเล็งก่อนนะ ฮึบ อุ๊บโอ้ยไม่ถึงว่ะฮึบ อุ๊บโอเคเป๊ะเป๊ะเด้เด้ฮะมาแล้วฮะผมมาแล้วฮะท่านผู้ชมผมมาแล้วฮะ ผมว่าเราใกล้สู่ความเป็นจริงแล้วทุกคนอึ๊บ ฮึบโอเค ขึ้นเป็นขั้นบันไดฮะโอ้ขั้นบันไดนี่ง่ายเลยบอกให้ด่านน้ำแข็งเหรอภูเขาหิมะจากประสบการณ์ของการเล่นเกมประเภทนี้แล้วถ้าถึงน้ำแข็งเมื่อไหร่แปลว่าใกล้ความเป็นจริงแล้วชีวิตมาฮึบ โอ้ยปีโอ้โหนี่อันนี้มันจะยากเว้ย อันนี้น่าจะยากน่าดูเลยฮะผมว่า โอ้ยมันโอ้ย มึงเกาะไว้นะแล้วมึงลากเข้าไป แล้วมึงเกาะไว้แล้วมึงลากเข้าไปลากเข้าไปแล้วมึงเกาะไว้โอ้โห
เกาะไว้เกาะไว้สิไอ้สัส
เอ้ยหรือว่าต้องขึ้นหินนี้วะ แล้วก็เกาะอันนี้ไป ไม่น่าใช่ฮะผมว่า โอ้ยตรงนี้มันปีนยังไงวะไอ้โอเคกูจะทำความเข้าใจการขึ้นของค้อนนี้ให้ได้แต่ว่าค้อนเนี่ยมันจะมีองศาบางองศาที่แปะเอาไว้แล้วจะไม่หล่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาค้อนแปะไว้ก่อนแล้วก็ดึงตัวเองเข้าไปแล้วก็แปะใหม่ดึงเข้าไปแล้วก็แปะใหม่เหมือนเดิมนี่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  มันไหลปะวะมันไหลวะ เอ้ย โอ้ยมันจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้มันจะได้อยู่แล้วโอ้โหมันติดขอบถังอะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ my god โอ้ ตรงนี้คืออะไรวะมันมีตะขอตรงนั้นด้วยฮะแปลว่าเราต้องพุ่งตัวไปเกาะตะขอฮะไป เอ้ยจะเป้า เกือบแล้วกูเอาใหม่ฮึบ เว้ยไม่ถึงไอ้สัตว์อ๋ออุ้ยเขายังใจดีว่ะเขามีที่รองรับให้เราด้วยฮะแหม่เอ้ยแปลว่าเกมนี้ก็ยังไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนี่นาตะขอเหมือนเดิมฮะตะขอเหมือนเดิม ตะขอเหมือนเดิมกูจะเกี่ยวตะขอให้ได้กูจะเกี่ยวตะขอให้ได้เลยโอ้โหเกี่ยวตะขอเกี่ยวตะขอ ว้า มันทำไมมันดูเหมือนจะเกี่ยวไม่ได้เลยว่าตะขอเนี่ยมันมีไว้ทำหาเนี่ยฮะ โอ้ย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 นั้นเราโดดข้ามไปเลยไหมผมว่าโดดแล้วไป เกาะไอ้ริมผาเลยไหมลองดูเฮ้ย นี่ไงโอ้โหแต่มันปีนขึ้นไม่ได้ว่ะคือมันปีนขึ้นไม่ได้หรือว่ากูกระจอกวะ จะเกี่ยวตะขอให้ได้เลยกูอ้า ชิบหายแล้ว โอ้แล้วตอนนั้นกูขึ้นมายังไงวะเนี่ย กูว่าไม่ใช่ตะขอแน่ๆเลยมันขึ้นไปได้วะจริงๆแล้วอะ ว้า ว้า โอเคโอเคโอเคจอดก่อนพักก่อนฮะ โอเคคำถามคือยังไงต่อเนี่ยเหมือนเราจะต้องเด้งตัวขึ้นไปแล้วเอาค้อนดันหินนี้เพื่อเด้งไปทางขวามันก็จะเป็นขึ้นซ้ายออกขวาขึ้นซ้ายออกขวา ขึ้นซ้ายออกขวาโอ้โห มาได้ปะแล้วไงต่อ โดดซ้ายเหรอ โดดฮะ มันดูว่างเปล่ามากเลยซ้ายมือกูอะใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้ โหทำไมโบทำกูอย่างเงี้ยโบ
หัวหัวโอเค
ยังไงวะ บนนั้นหรือเปล่า บนไอ้ก้อนหินโง่ๆนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อย่างนี้เหรอ เฮ้ย แล้วไงต่ออ่ะเอ้ยเอานั่นไงอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นฮะแต่ผมว่าน่าจะเป็นทางไปต่อเดี๋ยวนะเราลองพุ่งตัวไปก่อน ว้าเฮ้ยแรงเกินไอ้เจ้าโอ้ยเอ้ยจริงด้วยว่ะทางไปต่อจริงๆด้วยแล้วก็ พุ่งไป โอเคโอเคมาแล้วว่ะกูมาแล้วว่ะ แล้วไปซ้ายต่อแล้วฮะพุ่งไปทางซ้ายฮะ พุ่งไปทางซ้ายปุ๊บเอ้ยอย่าเลยกลับก่อนเอากลับก่อนเฮ้ย เจอ เฮ้ยโอ้ เมื่อกี้ Panic Attack แต่เสือกชนะเสือกผ่านโอเคฮะเรามาถึงตรงนี้แล้วฮะดูเหมือนว่า อะไรวะเนี่ย Don't ride the snake อย่าขี่งู อ้าวยิ่งห้ามยิ่งยุดิกูอะ <laughs> เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวกูว่าไม่เอาเดี๋ยวคือเส้นทางของงูเนี่ยมันชี้ลงไปข้างล่างฮะผมรู้สึกว่าแม่งต้องพากูไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นแน่ๆคือมันน่าจะฮาแหละถ้ากูทำอะแต่ว่า มันจะเหนื่อยเปล่าๆ <laughs> ถ้าไม่ใช่งูก็ต้องขึ้นบนนี้ใช่ไหม บนอีถังนี่ใช่ไหม กระโดดเกี่ยวอุ๊บ โอเค กระโดดเกี่ยวแล้วไงต่อเดี๋ยว ไปไหนต่ออ่ะทีนี้อ๋อไปไม้นั่นฮะไปไม้นั่นไปไม้นั่นโอ้ เอาแล้วไงกูต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่แล้ววิธีการแกว่ง แม่งแค่ปีนธรรมดาก็เหนื่อยแล้วยังให้กูต้องมาแกว่งอีก อุ้ยไปอย่างนี้เหรอโอ้ mission fail successfully ฮะอันนี้มันจะต้องไปบนซ้ายป่ะนั้นแปลว่าเราต้องเด้งตัวขึ้นไปแล้วก็เอาขวาน ค้อนไอสัตว์ค้อนไปเกี่ยวบนยอดนั่นขึ้นไปปึ๊บโอ้โห มาเด้ มาเด้คุณน้าแล้วไงต่อฮะคุณน้า ดูเหมือนจะไปทางขวาครับ <laughs> อ๋อคือเราขึ้นมาเพื่อที่จะกระโดดไปทางขวาใช่ไหมเดี๋ยวเราขออนุญาตไป landing ข้างบนยอดไม้ก่อนนะฮะ
กะได้ดีฮะ ปั๊บ
Landing complete โดดไปทางขวานะฮะอย่างสุดแรง ขวาสุดแรงเฮ้ยมาแล้วผมมาแล้วทุกคนแล้วก็โอ้โห ทำไมทางมันชันจังวะมันปีนได้จริงๆเหรอเนี่ยมันปีนได้เหรอมันชันซะขนาดนี้จะปีนยังไงวะ
เอ้ย เออ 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 โอ้ย
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นการลากเข้ามาวะเมื่อกี้ ลากเข้ามาอย่างนี้เหรอลากเข้ามาอย่างนี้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 โอ้โห บทจะเก่งก็เก่งเหลือเกินผมว่านะข้างบนเนี่ยคือจุดสุดยอดแล้วเว้ยเรากำลังจะทำได้แล้วมา มันยังไงวะกูลืมไปวิธีทำเมื่อกี้กูลืม feeling การปีนไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ลากเข้ามาลากเข้ามาโอ้ยสัตว์เอ้ยกูลืม feeling การลากแล้วเมื่อกี้โอ้โห ลากยังไงมันคือการดึงเข้าอ่ะแบบลงไปนี่สัตว์เดี๋ยวกูซ้อมก่อนนะ
เราเอาไม้ขึ้น กวาดลงไปลากเข้ามา ไม้ขึ้นกวาดลากขึ้นกวาดลาก
ขึ้นกวาดลาก กวาดลาก กวาดแม่งไม่ใช่แล้วว่ะกูว่า โอ้ย เอ้ยผมรู้นะว่ามันจะมีผู้ชมบางประเภทที่แบบว่าลุ้นให้กูตกอะไรนะ <laughs> พวกมึงนี่โรคจิต
เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย มา ไอ้เหี้ยเจ้ยโอ้ยเจ้ยเอ้ย
กูลืม feeling กลางทางได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ขึ้นไปถึงครึ่งทางแล้ว โอ้ยน่าเอ้ยอย่าเพิ่งนะอย่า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 นะกูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่กูรู้นะ <laughs> กูมาเอาชนะไม่ได้มาเอาคอนเทนต์โทษทีโทษที เอ้ยเหี้ย กูเหนื่อยแล้ววะ เหี้ยแต่กูยอมแพ้ไม่ได้ กูจะถึงอยู่แล้วกูทำไม่ได้กูต้องทำให้ได้ไม่ใช่เพื่อตัวเองก็เพื่อคนดูเว้ยไอ้เหี้ย เอ้ยยายเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยชีวิต โอ้ my god อย่านะอย่านะขึ้นไปลูกโอ้โห คือทำไมผมรู้สึกว่าภูเขาอ่ะมันจะมีร่องเนี่ยเห็นมันดูมันมีร่องเลย แต่ว่าอันอื่นดูไม่มีร่องเลยวะ เบื่อ เบื่อ อุ้ยนี่ไงร่องกูเจอร่องแล้ว โอ้โหตรงนี้มันไม่มีร่องด้วยชิบหายโอ้โหมันเป็น plain เลยดูดิมันเป็นแบบพื้นผิวโล่งๆเลยอ่ะ เดี๋ยว โอ้ no no มึงจะอย่านะขอร้องละโอ้โห กลับมาตรงนี้ได้ไงวะโอ้โหแล้วกูลืมแล้วด้วยว่าตรงนี้มันปีนยังไงวะเนี่ยมันยังไงวะ อย่างนี้เหรอ โอ้ยโอ้โห อย่างนี้เหรอคือยังไงวะกูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เฮ้ยโอ้โหเอา หาอะไรครับเนี่ยอย่างนี้เปล่าเฮ้ยโอ้ยกูแกว่งเป็นแล้วมึงมา <laughs> กูแกว่งไปแล้วกูเข้าใจ mechanic การแกว่งของไอ้ถังส้นตีนนี่แหละมา เราจะไม่แพ้แล้วฮะมา นี่กูโดดลงมาโชว์เลยว่ากูจะแกว่งให้ดู <laughs> นี่ โดดมาโชว์โดดมาโชว์แกว่งฮะว่าเราเข้าใจแล้ว คือแกว่งเป็นฮะแต่ว่าขึ้นไม่เป็นฮะรอก่อนรอก่อน นี่ดูวิธีการแกว่งนะก็คือเราจะแกว่งวันนี้ก่อนแล้วฮึบ นี่เป็นยังไงกูไม่ได้โม้นะขึ้นไป เอาแล้วไงตรงนี้ขึ้นไงวะ นี่เป็นไงผาดโผนโชว์ได้เป็นไง <laughs> อ้าวเฮียแล้วไงอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหเป็นยังไงล่ะฮะทุกผู้ชมแต่ไม่เป็นไรฮะทุกคนอาจจะเห็นว่าผมไม่ได้โมโหนะเพราะว่าพอดีผมปีนแถวนี้ไปแล้วฮะแถวนี้คือแบบผมเซียนแล้วฮะ มันแบบเหมือนเป็น ปากซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
A few minutes later.
จริงๆแล้วหน้าปากซอยบ้านเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> ไป โอเคโอเค เฮ้ยทำไมค้อนกูมันถึงจมเข้าไปในนั้นเลยวะหรือมันมีหลุมให้กูปีนเหรออย่าบอกนะว่าเราต้องหาหลุมให้เจอเหรอ ไอ้นี่ไอ้หลุมจะหลุมแล้ว ไปเกียร์ไปเกียร์ไปเกียร์ แต่ปัญหาคือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันมีหลุมตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยหลุมเนี่ยแล้วก็ไอ้บนนั้นมันคือตรงไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวปีนเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ ฮึบ โอ้ my god กูมาแล้ว ผมว่าเราใกล้มากเลยว่ะทุกคนผมว่าเราใกล้มากจริงๆอันเนี้ยต้องโดดขึ้นไปเกาะหินข้างบนใช่ไหมฮึบ โอเค อันนี้คืออะไรวะอ๋อ ปีนเสาอย่างนี้เหรอ อ๋อเหมือนไอ้ชั้น2นะที่เราขึ้นมา โอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายฮะพุ่งตัว พุ่งตัวโอ้ยเดี๋ยวจะติดเหี้ยเนี่ยพุ่งตัวโอ้พุ่งออกมาทำไมข้างนอกล่ะครับพี่ไม่พุ่งขึ้นไปข้างบนล่ะครับ โอเค ว้าโอเคพุ่งตัวนะพุ่งตัวพุ่งตัวแล้วจับดาวเทียมพุ่งตัวแล้วจับดาวเทียม มาอีกนิดนึงอุ๊บ อีกอันนึงอุ๊บ โอเคโอเคอุ๊บเอ้ยไอสัตว์เอ้ยติดอีเนี่ยเอามาหนึ่งสองอุ๊บ โอ้ เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวจะบอกนะว่าผมขออุทิศเกมนี้ให้กับคุณ คนที่มาไกลได้ถึงขั้นนี้ ผมให้ความรักของผมทั้งหมดกับคุณลอยไปลูกลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปไปเร็ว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  เอา ลงมาทำอะไรเนี่ยขึ้นไปสิแล้วไงต่ออ๋อแล้วปัดขึ้นไปปัดขึ้นไปแล้วไงต่อ ทำไมมันเงียบอ่ะ เฮ้ย What is this? Getting over it with Bennett Foddy โอ้ ผ่านแล้วไอ้เจี๊ยผ่านแล้วทุกคน โอ้ย กูได้นอนแล้วไอ้เหี้ย my god อะไรเนี่ย ฉันสาบานว่าฉันไม่ได้อัดวิดีโอหรือว่า stream อยู่ ฮะจะมีเฉพาะคนที่ปีนมาเท่านั้นที่จะถูกต้อนรับ กูไม่ได้ <laughs> อัดอยู่ครับ <laughs> โอ้โห ผมใช้เวลาไป 3 ชั่วโมง 45 นาทีครับ เฮ้ย ก็ถือว่าไม่ได้ช้าไม่ได้ไวนะ ก็ถือว่าพลังกำลังพอดีกำลังแบบกำลังอิ่มเอมเลยอิ่มเอมเลยนะเนี่ย First tell me your name เอาผมเหรอ ผมชื่อ เคนชินครับผม อุ้ย เอ้า คืออะไรวะ อ๋อ มันเป็นช่องแชทที่แบบเหมือนคนที่เขาเป็นคนที่เขาชนะเกมนี้มานั่งคุยกันปะ #TopOfTheMountain ฮะ อ๋อ เป็นช่องแชทฮะเดี๋ยวเราพิมพ์ก่อนนะ Hello my friend นี่มาแล้วเคนชิน Hello my friend ดู <laughs> ยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังอยู่กับผมถึงจุดจุดนี้นะฮะ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับผมเดี๋ยวจะไปนั่งอ่านนะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่ end credit นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันไว้เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย